5 ประโยคต้องห้ามที่คนรักกันไม่ควรพูด สาวๆหลายคนคงเข้าใจเอาเองนะคะว่าผู้ชายเนี่ยน่าจะเป็นเพศที่มีความอ่อนไหวต่อคำพูดด้านลบน้อยกว่าผู้หญิง จนบางครั้งเราก็เผลอพูดประโยคที่ทำร้ายจิตใจเขาไปโดยไม่ทันได้ระวัง เพราะว่าคุณเห็นว่าเขาดูออกจะเฉยๆ แล้วก็ไม่สะทกสะท้านอะไรต่อคำพูดต่างๆด้วยซ้ำ ใครจะไปคิดคะว่าบางทีผู้ชายเขาอาจจะนึกเสียใจอยู่ลึกๆก็ได้วันนี้ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงชวนคุณมาดูสิคะว่ามีประโยคไหนที่เป็นประโยคต้องห้ามที่ไม่ควรจะพูดใส่คนรักอย่างเด็ดขาดค่ะ 1. คุณมันลูกแหง่ติดแม่ เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะคะที่แฟนของคุณจะมีนิสัยติดแม่มากเป็นพิเศษ ซึ่งบางทีเขาอาจจะถูกแม่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก เขาสองคนก็เลยมีความรู้สึกผูกพันกันมากเป็นพิเศษ การที่คุณไปว่าเขาว่าเขาเป็นลูกแหง่ติดแม่นอกจากจะไม่ช่วยให้เขาตัวติดกับคุณแล้ว ยังเพิ่มอคติเชิงลบระหว่างคุณและแม่ของแฟนมากยิ่งขึ้นด้วย ทางที่ดีพยายามตีเนียนสร้างความสัมพันธ์อันดีกับว่าที่คุณแม่จะดีกว่านะคะ 2. ขยันขยอให้เขาเล่าเรื่องแฟนเก่าให้ฟัง บอกเลยค่ะว่าอย่าได้พยายามตื้อให้คนรักของคุณต้องขุดเรื่องเล่าความสัมพันธ์ครั้งอดีตของเขาให้คุณฟัง เพราะนอกจากมันจะเป็นการเสียมารยาทแล้วยิ่งจะทำให้ความสัมพันธ์ปัจจุบันระหว่างคุณและเขาแย่ลงไปด้วย ยังไงเสียอดีตมันก็คืออดีตนะคะ ไม่มีทางที่คุณจะเข้าไปแก้ไขอะไรได้ ปล่อยอดีตทิ้งไว้ข้างหลัง แล้วจับมือกันเดินหน้า น่าจะดีกว่านะคะ 3. ดูผู้หญิงคนนั้นสิ สวยมากเลย ประโยคลองเชิงแบบนี้ร้อยทั้งร้อย ผู้ชายทุกคนที่ได้ยิน ล้วนแล้วแต่เหวอทำตัวไม่ถูก รู้หรือเปล่าคะว่ามันสร้างความลำบากใจสุดๆเพราะถ้าเกิดเขาตอบว่าใช่ผู้หญิงคนนั้นดูดีมาก เดาได้เลยว่าคุณจะต้องหน้ามุ่ยไม่สบอารมณ์แน่นอน หรือถ้าเกิดเขาตอบว่าไม่หรอกคุณสวยกว่า คุณก็จะคิดว่าเขาต้องโกหกคุณแน่ๆ เห็นไหมล่ะคะว่าถามไปก็มีแต่เสียกับเสีย ทางที่ดีไม่ต้องถามเลยจะดีที่สุดค่ะ 4. ฉันสวยแค่ไหน จัดเป็นคำถามที่งี่เง่าที่สุดอีกคำถามหนึ่งก็ว่าได้นะคะ เพราะการที่คุณตั้งคำถามนี้ขึ้นมา ในแง่หนึ่งแสดงให้เห็นว่าคุณเริ่มไม่มีความมั่นใจในตัวเอง คุณคิดว่าเสน่ห์ในตัวคุณที่ทำให้เขาตกหลุมรัก เมื่อครั้งแรกเจอนั้นหายไป บอกให้รู้เลยนะคะว่า ถ้าแฟนของคุณรักคุณจริงๆ เขาจะไม่มานั่งสนใจคำถามแบบนี้หรอกค่ะ 5. คุณไม่เคยทำอะไรสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่าง ประโยคตำหนิสุดเจ็บแบบนี้ผู้ชายที่ไหนได้ยินเป็นต้องเฟลกันทั้งนั้นแหละค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเกิดว่าแฟนคุณกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาบางอย่าง การซ้ำเติมด้วยประโยคแบบนี้ยิ่งจะทำให้เขาดิ่งนะคะ ลองปล่อยให้เขาได้เผชิญหน้ากับปัญหา และแก้ไขด้วยตัวเองซะก่อน อย่าเพิ่งไปด่วนตัดรอนกำลังใจ ตราหน้าว่าเขาเป็นไอ้ขี้แพ้ และทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่าง แฟนที่ดีควรอยู่เคียงข้าง และให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ สาวๆ คะ การเอาใจเขามาใส่ใจเรายังคงเป็นคำพูดคลาสสิกที่ใช้ได้ตลอดกาลนะคะ และอย่าลืมว่าพยายามเตือนตัวเองบ่อยๆ ว่าอย่าเป็นคนรักที่เอาแต่ใจ รีบรู้ตัวเสียตั้งแต่วันนี้ไม่แน่ว่าคุณอาจจะรู้สึกตัวอีกทีในวันที่สายเกินไปก็ได้นะคะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ